มาซื้อหนังสือเลย
มาดูว่ามีหนังสือใหม่ไหม
มาซื้อหนังสือนิยายอะค่ะ ตั้งใจมาดูหนังสือไปทำวิจัย
ตั้งใจมาซื้อหนังสือพวกหนังสือภาษาค่ะ
มาซื้อหนังสือการ์ตูนค่ะที่สยามอินเตอร์
ใจมาซื้อหนังสือนิยายค่ะ
หาหนังสือเข้ามหาลัยครับ
มาดูพวกหนังสือนิยาย
โรแมนติกแฟนตาซีค่ะการ์ตูนนิยายแนวจีนโบราณ เป็นนิยายวายทั่วไปอะ
ตัวร้ายอย่างข้าจะเอาตัวรอดยังไงดีอะนิยายวายแนวจีนโบราณนะ
dark fantasy ของคุณนิก้าครับผมเป็นเรื่องชมรมคนเกรียนผีอะไร
ของสถาพร นิยายแฟนตาซี
การ์ตูนญี่ปุ่น
ตัวโกงรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองดีเป็นคนแบบร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนางเอกสวยๆไง เป็นผู้หญิงน่ารักสวยๆ
ตัวโกงเพราะว่าบางทีนางเอกไม่ได้ฉลาดเท่าตัวโกง
นางเอกก็อยากเป็นนางเอกตัวร้ายมั้งคะเหมาะกับนางเอกอะค่ะ ไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นฝ่ายตัวร้ายเขาน่าจะมีปูมหลังหรือมีเรื่องให้เล่นน่าสนุกกว่าค่ะ
ตัวโกงอะค่ะเพราะแบบมันไม่ต้องมาทำตัวดีๆตลอดนะได้เป็นตัวของตัวเองได้
นางเอกได้คู่กับพระเอก
ตัวร้ายก็ได้ค่ะ
เป็นนางเอก
ตัวโกงค่ะ มันดูน่าสนใจดี
เป็นตัวโกงครับ สนุกกว่า
ตัวโกงได้ใส่อารมณ์เต็มที่
ตัวโกงคนอ่านอาจจะชอบตัวโกงมากกว่านางเอกด้วยค่ะ
ตัวโกงผมเพราะผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันโลกสวยหรือว่าดูเป็นคนดีครับผม
ตัวโกงหนูรู้สึกว่านางเอกบอบบางเกินไป
ตัวโกงครับทดสอบความรักระหว่างนางเอกกับพระเอกเลย
ตัวโกงดีกว่าครับเก่งดี
พระเอกนะครับเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวให้มันสนุก
สูงขาวๆผมยาวน่ารักแล้วก็ยิ้มเก่งเฮฮาครับผม
เข้าใจเราทุกอย่าง
เท่หล่อ
คนใจดีหล่อรวยตลกค่ะโตโตแก่ๆรวยๆด้วย ดูโตเป็นผู้ใหญ่สุขุม
พึ่งพาได้มีความมั่นใจ
อบอุ่นมีเงินใส่ใจเรา
มีความคิดที่ดีเกี่ยวกับความเท่าเทียม
เป็นคนน่ารักขี้เล่น
น่ารักสดใส
ไม่เจ้าชู้